ครับตอนนี้เราก็มาถึงวัดเขาตะแบกแล้วนะครับ นี่ครับมากับทีมงานของเรานะครับ เจี๊ยบสุรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
แล้วก็ตามใจเพลงทิพย์ครับ
เส้นอะไร 30 บาทจะว่าให้เขาไป100เลย ใส่ตู้เนี่ย
อ๋อ ครับนี่ครับเราก็ได้แล้วครับ
เดี๋ยวเปิด
เราจะไปผูกด้านบนนะครับ
ให้ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีโชคดี นะเขาเรียกว่าทำให้
นี่ครับทางเข้า
ไม่เป็นไรมันไปเอง
นะครับเรากำลังจะขึ้นบันไดกันนะครับ ไปทางที่ใกล้ๆสุดนะครับแต่มันชันนะครับคือขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่าด้านซ้ายมันจะเป็น ด้านซ้ายนี่จะไกลกว่านะ นี่นะครับ ทางที่เรามานะครับ คนเหมือนมดเลยครับ โอ้คนหลายคักครับ นี่นะครับมาถึงแล้วครับ ทางนี้ก็เป็นทางอีกทางหนึ่งที่ แยกออกมาด้านซ้ายตอนแรกนะครับ จะอ้อมขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมาชันแค่ตรงนี้นะครับ ถ้าตรงเริ่มแรกจะไม่ชันนะครับถ้าเราเดินซ้ายมานะครับ จะเดินดูรอบๆโบสถ์นะครับ นี่เป็นโบสถ์สูงสุดของวัดแล้วนะครับ
เศร้าหายใจก่อนพี่น้อง เศร้าหายใจจะเข้ากัน
ท้ายคนไง ครับเราก็จะมาผูก ริบบิ้นกันนะครับ
รอบนึง
มง <laughs> ปิดท้าย <laughs> เหมือนอะไรวะ
ฟังเพลงเนี่ย นะครับอย่างชันนะครับ ทางไปสะพานกระจกนะครับ ซึ่งเราก็ไปถึงจุดสูงสุดนะครับ ก็คือโบสถ์บนเขา เราก็ไปไหว้พระมาแล้วนะครับ นี่เราก็จะเดินทางลงนะครับ แต่เป็นการลงอีกทางนะครับ คือทาง จะลงทางสะพานกระจกนะครับ นี่นะครับ คนต่อแถวซื้อบัตรนะครับ บัตรขึ้นสะพานนะครับ สะพานกระจกนะครับ ท่านละ40 บาท ใบละ40 บาท
3ใบ120ค่ะ ได้ลูกได้ ใบเดียวค่ะ 10 บาท ใบเดียว มากี่คน
สามคน
เอา3 ใบเลย
สามใบเลย
แค่3 ใบ นี่นะครับ เอาไหมเอาไหม 3 ใบเอาเงินทอนเลย
ใจล้วนเลยของล้วน
นี่ครับซื้อบัตรนะครับทีมงานของเรา ซื้อบัตรแล้วเราก็ต้องนั่งรอนะครับรอคิวเพื่อจะ ขึ้นสะพานกระจกนะครับ
120
นี่นะครับ บัตรขึ้นสะพานกระจกนะครับ เราก็ได้เป็นบัตรนี่ครับสีน้ำเงินนะครับ เราไม่รู้ว่าตอนนี้ ที่คนก็ขึ้นถึงสีไหนนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอขึ้นสะพานกระจกนะครับ นี่นะครับคนซื้อบัตรแล้วนะครับรอขึ้นนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เราจะไปหาทีมงานนะครับ รอขึ้นนะครับ ก็ค่าบัตร บัตรละ40 บาทนะครับ บอกว่าขึ้นได้รอบละ100ท่านนะครับ ก็ต้องนั่งรอนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมง 23นะครับ น่าจะประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับ กว่าจะได้ขึ้นนะครับ
หาวิวนั่งสวยๆ
นะครับทีมงานของเรา ยังสดชื่นนะครับยังไม่เหนื่อยครับ บอกว่าต้องมาให้สุดครับรอก็ต้องรอนะครับ นี่ครับบรรยากาศ
เรื่องวิวบางเมธาได้อย่างเท่ง จะได้ขึ้นรถ
อ่านว่าหน่อยไม่ได้อ่าน <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมง 48 นาทีนะครับ ยังมีคนทยอยมาเรื่อยนะครับ
พี่โพสได้ ลงในแก
เราก็รอขึ้นสะพาน กระจกนะครับ ผ่านไป30 นาทีแล้วก็ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ
ต้องมาติด
กระจกนะฮะติดต่อน้องช่างภาพของเราได้เลยนะครับผม ไปรับได้ที่ด้านล่างฮะ เข้ามาแล้วขยับไปเรื่อยๆฮะ จะเดินจะนั่งอะไรก็ได้ฮะแต่อย่าเยี่ยวฮะ ไปฮะไปฮะเดินได้เลยฮะ
ชิดหน่อยใกล้ๆหน่อย สีน้ำเงิน สีน้ำเงินมายังครับ เราขอโทษนะขอสปอนเซอร์เราไม่ให้เอาเข้านะครับ พอใส่กระเป๋าได้อย่างเดียวห้ามเอาไว้ในถุง
นี่นะครับเราก็เดินเข้ามาแล้ว
ขวดสปอนเซอร์นะครับที่เป็นขวดกระเบื้องหรือขวดแก้วฮะ เราจะไม่อนุญาตให้ท่านนำเข้าไปในสะพานกระจกของเรานะครับ
ด้านล่างที่เราเดิน นี่ครับทีมงานของเราครับ นี่ครับ มาเป็นชั่วโมงครับกว่าจะได้เข้านะครับ จะเดินนะครับนี่ครับ ด้านล่าง
เดินกันเยอะเลย
เราจะมาเดินกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับโทรศัพท์
รอบต่อไปสีชมพูนะฮะ
นี่ครับดูนะครับเพลงทิพย์นะครับ
เสียวอยู่เลย
นี่ครับ
สีชมพูนะฮะใส่ถุงเท้ารอได้เลยฮะ ขอเฉพาะสีชมพูนะฮะไม่ใช่สี
ถ่ายรูปยืนกันดิ
นั่งก็
ยืนกัน
ต่อเลยฮะ30 ท่านฮะ เข้ามาแล้วนะครับปิดแมสให้เรียบร้อยครับวัดอุณหภูมิให้เราด้วยนะฮะ ส่งบัตรให้เจ้าหน้าที่ได้เลยฮะเชิญครับ
โชว์กันอย่างนะแม่
ว่องไวกันเลยฮะ ไปเลยครับ พวงกุญแจใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยนะฮะ รบกวนนิดนึงฮะ มีท่าเด็ดๆงัดออกมาฮะคุณพี่ฮะ ท่าไหนที่ว่าดีฮะท่าไหนที่ว่าเด็ดฮะท่าไหนที่ว่าเผ็ดก็มีก็งัดออกมาฮะ ไม่ต้องเขินต้องอายฮะ
ด้านล่าง
เข้ามาแล้วขยับไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวด้านหลังเข้าไม่ได้นะครับ 10 ท่านฮะอีก10 ท่านฮะ
เดี๋ยวเรา
ท่าไหน
ขยับไปเรื่อยๆฮะ เพราะว่าพวงกุญแจของท่านอาจจะทำอันตรายต่อกระจกของเราได้นะฮะ และขวดสปอนเซอร์นะฮะเราไม่อนุญาตให้เข้าเด็ดขาดนะฮะ ท่านต้องทานให้หมดเท่านั้นฮะ
นะครับเราจะ ตั้งกล้องดูคนเดินผ่านนะครับ
เอาจากภาพนั่น
สกายวอล์กศรีราชานะครับ นี่ครับ สะพานกระจก
ขยับได้ขยับเลยฮะ สำหรับท่านใดต้องการภาพถ่ายที่ระลึกสวยๆนะครับติดต่อช่างภาพของเราได้นะฮะเรามีช่างภาพไว้คอยบริการทุกท่านนะฮะตรงกลางสะพานนะครับใส่เสื้อสีส้มๆนะสังเกตน้องเขาได้เลยฮะ ถ่ายรูปพร้อมใส่กรอบกระจกอย่างดีครับไปรับได้ที่ด้านล่างนะฮะ
นะครับ
เข้ามาแล้วขยับไปได้เรื่อยๆฮะ ด้านหน้าฮะด้านหน้าขยับได้ขยับเลยฮะตอนนี้รอบต่อไปขยับมาแล้วนะฮะ
นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศสกายวอล์กศรีราชานะครับ เราก็เดินมาสุดทางแล้วนะครับนี่ครับ นี่นะครับ
พี่เดินตรงกลาง ไม่ต้องมองกลางหรอก
ครับคนเยอะแยะนะครับ
ได้เดี๋ยว
นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทอม55นะครับ
คือมั่ววะ
สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ครับเราก็เดินออกมาแล้วนะครับ เดินออกมาจากสะพานกระจกนะครับนี่ครับทีมงานของเรา เพ่งทิพย์และเจี๊ยบสุรศักดิ์นะครับ
มีอะไรอีกไหมมีอะไรให้เที่ยวอีกไหม จบแค่นี้
น่าจะจบแค่นี้ครับ3 โมงแล้วครับ
มันมีอีหยังให้เบิ่งอีกวะ
โมมีแล้ว
สำหรับวันนี้ก็ มานี่แหละวัดเขาก่อน
นี่ครับทีมงานของเราครับ
พี่น้อง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพี่น้องช่องท่องมหาช่องเพ่งทิพย์ และเจี๊ยบคุณศักดิ์ ฝากติดตามเป็นกำลังใจนะครับเพื่อหาคลิปดีๆไปลงให้พี่สุนองเบิ้ง
นี่ครับช่อง เจี๊ยบสุรศักดิ์นะครับ
ความลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับ
<laughs> นี่ครับ ยูทูบเบอร์นะครับ ช่องเพ่งทิพย์และเจี๊ยบสุรศักดิ์นะครับฝากกดติดตามทีมงานของเราด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆขอบคุณล่วงหน้า
สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
จบหมาลำด้วยทุก